การเทสฟูลโหลดที่รอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จะต้องได้น้ำมัน สี่สิบสามจุดสาม ถึง สี่สิบสี่จุดสี่ ซีซี ต่อ หนึ่งพัน สโตรก บวกลบแล้วไม่เกิน สามจุดห้า ถ้าต้องการให้น้ำมันเพิ่มให้ขันสกรูฟูลโหลดเข้า ถ้าต้องการลดน้ำมันให้ขันสกรูฟูลโหลดออก
ไอ้ไอ้กลุ่มนั้นเนี่ยประกอบอันนี้มีอะไรไหมเนี่ยประกอบให้ครบตัวนี้ตรงนี้เต็มเลยเนี่ย